สวัสดีครับ วันนี้จะสอนน้องๆถอดไฟท้าย Toyota Revo นะครับผม ให้เราขันน็อตสองตัว เบอร์สิบสองตัว หนึ่ง สอง นะครับผม แล้วก็ดึงออกข้างนะผม นี่แน่นจังเลย อู้ อู้ แน่นเท่าไหร่ อู้ มันต้องออกแรงหน่อยอะ เอ่อ อื้อหือ เราจะออกได้
ต้องดึงออกมานี้
จะดึงออกข้างไง มันแน่น มันแน่นไง เนี่ย เดือยนี่ ถ้าดึงออกพร้อมกันก็จะโอเคอยู่ ไหนไฟ ไฟอีกอะ แก้วไฟมา
ไหน
อ่ะ นี่นะครับผม
จับเข้าดังเลย
นะ เราก็ใส่ เอาแล้วนี่ใครใส่ให้
อะไรนะพี่
อันนี้ใครใส่ให้
ไอ ใส่นานแล้วพี่ใส่เองนานแล้ว
ใส่เอง ที่เล่นบังคับเข้าเลย
ข้างหน้าอะไรใส่ไม่ได้
เหรอ เหรอ
ดูลายแล้วอู้อยากใส่
เอ๊ะ ทำไมคนละขั้ว คุณพี่บังคับเข้าดีๆ เอ๊ะ เกือบไม่ได้ใส่แล้ว เด็กคนละขั้ว
เอ้น้ำมันเครื่องผมมันประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วพี่แต่ว่าเลขไมล์มันน้อยนะมันก็เป็นเป็นไรป่ะ
อะไรนะครับผม
หาน้ำมันเครื่องเหรอพี่
อ๋อ มันเกินเหรอครับ
ไม่หรอกคือมันมันนานไปป่ะ
อ๋อ นานไหม?